ทราบคำตอบครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารเช้าซีเรียลตราโกโก้ครันช์จากเนสเล่
ในรุ่นของ Quasi นะครับ ถ้าเราพิมพ์แบบใหม่เป็นผมก็ติดที่โฟมแล้วก็
แอริก และผ้าอ้อมเด็กมามี่โกโก้แฮปปี้แพน
เทปใสติด นะครับ มันจะมาสาธิตการ ทำชุดแผ่นหางแล้วก็ปีก นะครับ ไม้ที่เราใช้คือไม้ หนึ่งจุดห้า มิล นะครับ การซอยไม้ก็เหมือนรุ่น สควอเรลนะครับ ผมก็จะทำที่ซอยไม้ นะครับ ปกติเวลาทำปีกผมก็จะตัดไม้ให้พอดีกับ ปีกเลย ซึ่งก็จะวัดความยาวของของปีก ก็จะได้มานิด ตัวอย่างการซอยไม้นะครับ โอเค การซอยไม้ผ่านไป ต่อมานะครับ การทำปีก หรือไม่ก็ชุดแผ่นหางนะครับ ก็จะใช้ไม้วางกับพิมพ์ แล้วก็ปักเข็มหมุด นะครับผม แล้วก็ติด แต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าเกิดทำวิธีนี้ ก็จะทำได้ช้า
โอ้ ใครจะกล้าสั่งพ่อขาว
นะครับผม เราจะแนะนำในโอกาสต่อไปแต่ว่าวันนี้ผมจะแนะนำในการทำ
นี่ก็เศรษฐีใหญ่ นี่ในหมู่บ้านหนองหลุบนี่จ้า
ทำ ชุดแผ่นหางแล้วชุดปีกโดย
อ๋อ ก็พอดีท่านสารวัตรกับท่านนายอำเภอกำลังตามมา
ทำกิ๊บขึ้นมากิ๊บที่ผมพูดถึงก็เป็นแบบ ผมก็ตัดมาจาก
ฉันคนแถวเนี้ย
กิ๊บนี่แหละครับ ติดแล้วก็ทำเป็น
ก็เลยมารีบเคลียร์พื้นที่ก่อน
ร่องเป็นร่องเพื่อจะได้หยอดกาวจะได้ไม่ติด
พ่อขาว จะรอรับท่านสารวัตรกับท่านนายอำเภอด้วยกันไหมล่ะ
นะครับผม มาใส่ นะครับผม ชุดปีกชุด ไฟแล้วก็ชุดแผ่นหางก็ทำมันเหมือนกัน นะครับ ก็จะได้กิ๊บมาสามตัว นะครับผม ถ้าถ้าปกติเราก็ทำธรรมดาก็ได้นะครับ แต่เพื่อความรวดเร็ว ผมจะเตรียมไม้ ขนาดพอดีหางไว้แล้ว ชุดแผ่นหางระดับไว้แล้วนะครับผม จะ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เอามาติดประกอบอย่างรวดเร็ว
เป็นไงมั่ง โอ้ขอบใจจะลงเออเออเออ
นะครับผม
เอ้า แล้วไหน
เอามา
ท่านนายอำเภอกับท่านสารวัตรไม่มีหรอก เอ้าถ้าไม่พูดอย่างนั้นนะเอ็งก็มองเท่งหรือไม่ก็ต้องขายที่ให้พวกมันไปแล้ว
ด้านหลัง
คนพวกนี้เลวจริงลุง เอ็งรีบไปแจ้งความซะนะ
ตรงเหลี่ยมตรงมุมนี้นะครับ
นี่
ถ้าเราตัดไม้ธรรมดาจะมันจะฉากมันจะมุมนี้มันจะแหลมๆใช่ไหมครับ
ถ้ามันรู้ว่าเราถึงตำรวจมันก็คงไม่กล้าหรอก ลุง
เป็นจั่ว
ใครจะกล้าล่ะลุง ลุงก็รู้
เราก็จะตัดให้มันเข้าเหลี่ยมเข้ามุม
ว่าเศรษฐีผุดกับไอ้ขาวอ่ะ
นะครับ
มันโหด